แต่เอ๊ะเห็นห้อยเขาตัด ห้อยเขาตัดหรือห้อยปล่อยปากวะดิ
ว่าแม่นห้อยเธอตี ว่าถ้าผู้อื่นผู้อื่นของเจ้าของโอ้ โอ้มันบ่เป็นจะเกิดใช่มันก็เกิดตัวนี้ก้อย โอ้ยสามโอ้ยก้อย
สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอกแปดดอก ฮันเด้โอ้ย ฮันเด้นอนนอนแน่ๆเลยสับลาบขึ้นอยู่ห่ะ
แต่จังหวะนั่นแหละถ้ามันได้เกิดมันเกิดขึ้นจังซั่นล่ะ
โอ้ยเนาะ
ถ้านั่นก็สิว่าตรงหันก็ได้เจ็ดดอกแปดดอกก็เห็นจังซี่ล่ะ
ขอท่า อืม
ที่แรกเห็นสองดอก
โอ้นี่เปื่อย
เห็นสองดอกพอนางหลักเห็นสับลาบขึ้นจังซี่ล่ะ
อืม เปื่อย
เราก็มาก็ย่างหอบเท่านี้ล่ะก็บ่
สำนีเด้อเดี๋ยวใส่ต้มยำแซ่บหั่น อืม โอ้ยมันนั่นมันเปื่อยมันเปื่อย โอ้นี่ก็เปื่อยเปื่อยละ แน่นอนแน่นอนนี่เปื่อยละ เปื่อยจ้ะ อยู่ใต้ต้นไม้นะอือ เห็ดของเกาลัดจ้ะคนขาหัก ขาหักขาขาด สีมันมานะจ๊ะ แต่ตู้ปูอยู่พุ่นน่ะ อืมพุ่นน่ะ สุดยอดเลยพุ่นน่ะ พุ่นอีกดอกนึงอยู่พุ่น อืมคักขนาดพุ่นน่ะ อีกดอกนึง เมื่อกี้นี่เก็บเอาอยู่สามสี่ดอกก็ไม่ได้ทายพุ่นน่ะ เจ้าไทยปลาพุ่นอีกดอกนึงจะได้ไปเอาอยู่พุ่น โอ้พุ่นอีกดอกนึง บ่หลายดอก พอได้ว้ายว้ายหั่นล่ะพุ่นน่ะดอกบางอย่างนึงพุ่นน่ะ หมดหลาย ขันเพิ่นได้น้ำเพิ่นใหญ่ก็เฮ็ดผึ้งหวานพุ่นเด้นี่ ดู โอ้ ขาขาวหักขวบปานนึง
หมากกันแดงๆสีแดงเข้มสวิตเห็นเด็กขาว
มากอันนี้ละ เอาเฮ็ดผึ่งไอ้ขมขาละขมขาลาย เขาได้เฮ็ดนั่นเฮ้ยเบิ่งของเจ้าของนั่น มีแต่เกาลัด
จังเก่ารัดจังหยังแนววะนี่
ดอกนี้จะแม่นงามดีเข้มขนาดนี้ งามขนาด
อ๋ออันนี้มันงัดทั่วมันจะขึ้นนี่ อยู่เลิกเลิก
ตั้งควกควกควกอยู่ติดอกงามขนาด
ขาตัน
เอาจับใส่กันใส่หน้าให้ดู
ใช่กันใช่นะ
ไว้จะหลอกล่อผู้จัดการเอ้ยหลอกล่อไอ้ ขึ้นมาอีก ดอกงามๆพูดแล้ว
ตกหัวสักคักซะแล้ว
หุดเสยไปเลย
เออ
เสียว งามคักนี่พอแล้ว พอแล้วบ่ได้หลอกลวก เอฟ ซี เฮา อันนี้ก็มันนี่ พาพิษหัวไปแล้ว พอแล้วพากันกลับบ้านแล้ว เลิกงานมากก็แม่นจอบเข้าป่าเลยไปเฮ็ดหยังเบิ่งหน้ากันแล้วไปขอลางานกลับบ้าน เข้าป่าเฮ็ด เฮ้ยเฮ็ดหยังเลย
ปวดหัวปวดเอวโลด แต่สิไปเฮ็ดจั่งใดใส่ไว้วะ เสียมันเต็มมันแล้ว
กับมันซุมือละค่ะ เครื่องกระตายใหญ่ซุมือค่ะ ผลจ้ะ เห็ดผึ้งเกาละสวยๆอวบๆอ่อนๆอืมจะดอกนะ อ่อนๆนะจ๊ะเด้อ สวยๆ อ่อนๆ